อันนี้ถ่ายเปิดก่อนใช่ไหมถ่ายเปิดแล้วก็เดี๋ยวรอแขกถูกไหมมึงเป็นคนดิวถูกไหม
ใช่ครับกำลังตามอยู่ครับพี่นะครับ
งั้นถ่ายเปิดก็ได้มา5 4 3 2สวัสดีครับผมนี่คือแจ็คขอคุยนะครับแน่นอนนะครับว่าเราจะมาคุยในทุกประเด็นนะครับผมรวมถึงอยากจะเล่าประสบการณ์นะครับผมต่างๆให้กับคุณผู้ชมที่ตามช่องแจ็คแฟนฉันนะครับผมต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยกับเขาแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวไปโยนเขานะรอเขาถูกไหมเพราะกูรอชั่วโมงนะ
เดี๋ยวผมโทรให้ดีกว่าพี่แป๊บนึงนะ
เก้าอี้เขาไม่ใช่แจ็คขอคุยมึงช่องเรากำลังจะล้านซับเงี้ยแล้วมึงทำเหี้ยอะไรไม่ละเอียดเงี้ยคนเขาก็ไม่ตามช่องเราหรอกตกลงมันรับไหมเนี่ย
ยังไม่รับเลยครับพี่
ดาราที่มึงคุยมันหาไม่ได้เอาแม่กูมานั่งคุยไหมล่ะออกไหมสิ้นปีแล้วเอาไหมโบนัสเนี่ยคนละแสนเนี่ยกูสาทำ YouTube ตั้งใจแขกเป็นใครที่ดิวมา
ป๋องกพลครับ
โอ้โห เนี่ยไฟช็อตแล้วนะพอได้ยินชื่อนั้นเนี่ยไฟช็อตแล้วไม่เอาเลยชื่อนี้ไม่ต้องถ่ายแล้ววันนี้ไม่เอาแล้วแจ็คขอคุย ไม่ต้องใส่สูทแล้วมึงเอาแขกปังๆมาดิวะมึงเอาป๋องกพลมึงคุยเรื่องอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเรื่องหลอกผีชาวบ้านเหรอมันไม่ได้กูไม่โอเคหรอกไม่ไหว กูหงุดหงิดแล้วถ่ายอย่างอื่นแม่งเลย ของดาราก็เต็มแล้วสต็อกเยอะแล้วดาราเต็มไปหมดแล้วแฟนฉันหนึ่งคืนไหมล่ะดูในคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์เขาให้ใครมาอยากให้ใครมาแฟนฉันหนึ่งคืนเนี่ย
ตอนนี้นาฟน่าจะเยอะสุดครับพี่
นั
นาฟครับ
บไหนอ่ะ
นาฟแพทนะครับ
อ๋อหลานแพทเหรอ
ใช่ครับผม
เพราะนับคนเดียวก็ไม่ได้ละกูก็ต้องเอาเพื่อนมาด้วยอ่ะโทรหานับเลย นับวันนี้ว่างปะเนี่ยเพราะว่าไอ้ป๋องกพลมันเลื่อนคิวไงแจ็คขอคุยอ่ะเราก็เลยต้องไปถ่ายแฟนฉันหนึ่งคืนอ่ะ
ถ้าเธอแบบถามเราว่าเราว่างไหมเราก็ว่างให้เธอเสมอนี่เรากำลังจะไปทำงานไม่เป็นไรเธอแชร์โลมาเลยเดี๋ยวเราขับไปหาเธอ
เธอใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
ใส่เสื้อสีดำแต่ว่าเสื้อในเราไม่ได้ใส่ถูกปะ
เห็นไหมดีกว่าป๋องไหมไอสัตว์
ดีครับพี่
เดี๋ยวต้องแชร์มาเลยนะ
นี่เธอเห็นเราธรรมดาเธอดูเพื่อนเราไหนโชว์ซิว่าข้างๆหนูแหวกขนาดไหนลูกเอาเพื่อนเราไปด้วยไหมเอาเพื่อนเราไปด้วยป่ะเพื่อนเราโสดนะ
เอาเพื่อนเราอะไรนะ
เอาเพื่อนเราไปด้วยป่ะ
อ๋อมันไม่ได้ยินเขาว่าไปด้วยป้าไงได้ยินเป็นเอาเพื่อนเราก็ตกใจดิ
แชร์โลมาเลยแชร์เดี๋ยวขับไปหาเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วเห็นไหมมึงดูในเวลาดิวแขกโอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะเอาไปฟันกูเหลืองเรียกว่าไอ้สัตว์เอาไปฟันกูเหลืองเรียกว่าไอ้สัตว์แวะไปขัดฟันกันดิ เฮีย กล้องมันไม่ดีกล้องไม่ดีแค่นี้นะ เอางี้แฟนฉันหนึ่งคืนเลยแล้วกันพอแล้วไอ้แจ็คขอคุยพักเลยแจ็คขอคุยอะไปหานับกับไอ้มิ้วเพื่อนมันสตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถเลยทีมงานไปหมดเลยแฟนฉันหนึ่งคืนเลยเปลี่ยนชุดจบ
รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ
เพื่อแฟนๆของช่องแจ็คแฟนฉัน
ไม่ขาดจัดให้ตลอด อ้วนน้ำเต็มแล้วอ้วนน้ำเต็มแล้ว
มานอนเร็วๆดึกแล้ว
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New
โอ้ ซานต้า
แฟนซี
โอ้ยพี่จ๋า
อ่ะนี่คือ location นะครับที่ผมนัดคุณนาฟแล้วก็คุณมิวนะครับนาฟมิวนาฟมิวอุ้ยอุ้ยอุ้ย นาฟมิว
ยังไม่ได้ใส่กางเกงในเลย
ยังไม่ใส่เกงใน เอาดีๆแล้วนัดมาให้นี่เลยเหรอไม่กินข้าวไม่อะไรก่อนเหรอ
เห็นหน้าพี่ก็อิ่มแล้วค่ะ เอ้ยอยากกินอย่างอื่นมากกว่าอยากกินอย่างอื่นมากกว่า
ยังไม่เริ่มถ่ายแข็งแล้ว <laughs> ใจแข็งแล้วใจแข็งแล้ว
พอแล้วไป
คุณนัดผมมาโรงแรมเลยเหรอที่บ้านลูกแถวไหนเนี่ย
พูวิลล่าเรามันวัยรุ่นพูวิลล่าอยู่แล้ว
อ๋อสายพูลวิลล่า
เออ
มีหน้ากากไหม <laughs> ผมไม่เจอนานเลยคิดถึงนะ ผมได้ร่วมงานอีกรอบนะ
อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
ดีใจได้ร่วมงานนะ
โอ้
ว้ายว้ายว้าย
คิดถึงไงแบบไม่เจอนานอ่ะ
รู้แล้ว มิวเลิกกับผัวยังเลิกยังเห็นบอกเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าถ้าไม่เห็นก็คือไม่มีนะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวคืออะไรสไตล์ไหน
ก็ซื้อไว้รอไปเที่ยวอะนะคะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีซื้อตั้งแต่ต้นปีได้ใส่ปลายปีอะ
อ๋อ ปกติชอบทานโอมากาเสะป่ะเห็นมีสาหร่ายด้วย
อะไรไม่มีไม่มี
ไม่อะไรค่ะทำผมมาคือไม่มี
ไม่มีหรอ
เลเซอร์หมดแล้ว
สาหร่ายค่ะ
เลเซอร์หมดแล้ว
ไม่มี ไม่มีไม่เชื่อก็ดูได้
โอ้โหคุณเอาคุณชอบไปเล่นน้ำที่ผมต้องพาคุณมาดิแต่คุณชอบที่นี่
เออใช่ชอบที่นี่
เราจะเล่นน้ำที่นี่วันนี้มีเล่นน้ำไหมเพื่อแฟนๆของช่องแจ็คแฟนฉัน
ไม่
ไม่ขาดจัดให้ตลอดค่ะ
เออก็ต้องล้างเอาลงอ่างล้างตัวตรงนี้ก่อน
ล้างตัวเลยตรงนี้ล้างตัว
ใช่แล้วก็ค่อยลงไปในสระ
อะไรซ้อมขึ้นได้ป่ะอุ้มไหมป่ะ ขอโทษนะ
โอ้หนูไหวหรือเปล่า
มิวเลิกกับผัวยังมิวเลิกกับผัวยัง
เห็นหรือเปล่าถ้าไม่เห็นก็คือไม่มีนะเห็นหรือเปล่าถ้าไม่เห็นก็คือไม่มีนะ
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now.
มีแฟนตอนนี้โสดแล้วถูกไหม
โสดแล้วบอกเลิกผัวเลย
สงสารเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อย
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
We got love.
อ้วนน้ำเต็มแล้วอ้วนน้ำเต็มแล้ว
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว โอ้โหไม่เอานะ
เอ้ย
แม่ เฮ้ยคุณมิ้วสั่งด้วยเหรอเนี่ย
ชื่อผัวเก่า
เอาที่เลิกแล้วเหรอแต่เลิกแล้วถูกไหม
เลิกแล้วค่ะ
โอ้สารจังเลยลูกเอ้ย สารนะสาร ตัวเหนียวอะตัวเหนียวต้องลงน้ำแล้วเนี่ย
ต้องลง
ลงน้ำแล้วเนี่ยเปิดน้ำรอ
อ่ะ ไปรอเลยแก้ผ้า
เร็วๆนะ
อันนี้ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นการแสดงนะครับแล้วก็เขาเนี่ยอยากจะมาเป็นแฟนฉันหนึ่งคืนกับผมนะครับเฮ้ยแต่อยากได้บรรยากาศแบบ เปิดเพลงเกิดมาเพื่ออกหักได้ไหมเพราะว่าเพลง
ไทยอีเดลพีตัวเองหน่อย
เกิดมาเพื่ออกหักเหลืออีก ล้านกว่า100 ล้านวิว
อ่า
อยากให้คนไปปั่นวิวให้หน่อยขออีกล้านกว่าวิวจะครบ100 ล้านวิวเพลงมาครับผมเกิดมาเพื่ออกหัก
มันเจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก
โอเค ยังไงก็ฝากไปปั่นด้วยนะครับผมเพลงของผมเนาะบอกให้หน่อยบอกให้หน่อยจะ100 ล้านวิวแล้ว
ใช่ไปฟังกันด้วยนะคะขอให้100 ล้านวิวไวๆนะคะ
ขอบคุณครับแม่จ๋า
ถ้า100 ล้านวิวเรานับกับมิวอาจ จะถอดตรงไหนดีอ่ะรอครบ100 ล้านวิวก่อน
ชัวร์ไหมเนี่ย
งั้นถอดเลยพี่เราถอด
เมียทอนเลยลำบากกู แต่ปกติเป็นคนชอบมาเที่ยวพูลวิลล่าเพราะอะไรครับ
7,500 หาร 35ค่ะ
ชุดนอนลายเป็ดด้วย
เอาให้คุ้ม
เดี๋ยวตอนอะไรเป็ดใส่แว่นด้วยนะใส่แว่นดำ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ใส่ชุดนอนลายเป็ดนะเรามีชุดแซนตี้เพราะว่าใกล้คริสต์มาสเราไง
เอาแล้ว เอาแล้ว
คริสต์มาสก็ไม่สู้คริสมี
ถึงจะคิดมีออนคริสต์มาส
เอาแล้ว ขึ้นไปหมดแล้วตอนนี้ ทำไมขาวจังวะ
แต่ที่บ้านไม่รู้ว่าออกมากับพี่แจ็คไง
เหรอ
ถ้าที่บ้านรู้ก็มี
เขาจะว่าเลยเปล่า
หนูว่าไม่รู้เหมือนกันที่บ้านห่วงอ่ะ
อ๋อที่บ้านห่วง คุณไหนเดี๋ยวไปว่ายน้ำนะ
ได้
เธอลงก่อนเราลุกขึ้นไม่ได้ฟองแตกอยู่ ไม่ต้องว่ายอะไรพี่ว่ายเอง
เดี๋ยวไม่สบาย
เดี๋ยวรอเข้าห้องนอนเลยเพราะตอนนี้ก็กี่โมงครับ
5 โมงแล้ว
5 โมงแล้วนะครับแต่ชอบมากการคุยสัมภาษณ์แฟนผมสองคนเนี่ยปกติแฟนฉันคือจะคนเดียวนะถูกไหมแต่นี่สองคนเลย
ทำไมอ่ะ
ที่ผมต้องนอนกับคุณสองคนเลย
ดีตื่นเต้นดี
มุมนี้ดีมากมุมนี้ดีมากคุยคุณไปคุยคุณน้าไปเรื่อยอ่ะเพราะว่ามุมนี้คุณน้าก็สวยเพราะว่า
มองตรงไหนคะมองตรงไหน
มองตรงหน้าคุณน้า
อ๋อตรงหน้าอ๋อ
อ๋อนึกว่ามองอย่างอื่น
สเปคผู้ชายแต่ละคนเป็นไง
เอาที่มิวเหรอถ้ามิวชอบมิวรู้สึกว่าชอบคนที่มีเสน่ห์ยิ้มแล้วน่ารักแล้วก็พูดอะไรแบบเข้าใจง่ายๆไม่บังคับไม่จู้จี้ไม่งี่เง่าไม่ขี้บ่นชิวๆอะค่ะ
หน้ากักพุงมากเลย เหลือคุณน้าสเปคคุณเป็นไง
ชอบอ้วนๆจริงๆหนาว
มันอ้วน หนาวไหมวันนี้หนาวไหมหนาวทำไง หนาวอ่ะ
ต้องเข้าห้องเลยหรือเปล่า
หนาวอ่ะ
โอ้ยหนาวอ่ะ
หนาวอ่ะ
อย่างนี้ต้องขี่คอพี่แจ็คแล้วป้าได้ไม่หนาว
เดี๋ยวของหลุด
อ๋อ
ทำอะไรเนี่ยจะให้ปิดตาทำไมเนี่ยมานอนเร็วๆมานอนเร็วๆดึกแล้ว
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอ้ ซานต้า
แซนดี้ค่ะ
โอ้
พี่พร้อมเป็นซานต้าของหนูหรือยังคะ
กูมองโอ้พร้อมเลยครับผมเป็นซานต้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พูดผิดพูดถูกพูดผิดพูดถูกเมื่อกี้เนี่ย เอาแล้วข้ามไปไงอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยว ข้ามดีๆเดี๋ยวช่องปิว โอ้นี่เตรียมมาเซอร์ไพรส์เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะก็เซอร์ไพรส์พี่แจ๊คชอบไหมคะ
ฮะ
ชอบไหมคะ
ตั้งแต่เลิกกับผัวได้เก่งนะ
ค่ะหนูก็แค่เกรงใจ
ชอบ
ไม่มีใครเราก็ชิว
โอ้โห เป็นวันคริสต์มาสที่มีความสุขมากนะครับ โอ้หอมหอมแล้วปกติคริสต์มาสที่ชอบไปไหนกัน
ก็กินข้าวจับฉลากของขวัญกับเพื่อนๆ
เหรอ
ทุกปีพี่จะไปจับกับพวกหนูหรือเปล่า
แล้วก็ไปล่าซานต้าตอนดึก
สอยดาวได้ไหมคืนนี้สอยทีนึงนะ
ๆกี่ทีก็ได้ค่ะสะดวก
ตัดเอ้ย กู ตาย
แล้วเดี๋ยวหนูแขวนถุงเท้าเอาไว้นะแล้วพี่ก็หย่อนขนมมาให้พวกหนูลูกอมลูกอม
ถ้าอธิษฐานได้หนึ่งข้อถ้าแบบว่าช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยของขวัญหนูอยากได้อะไรแต่ละคน
มิวเอาบ้านเรากันเดี๋ยวนับเอารถ พี่แจ็คให้หนูได้ปะ
กูยังมีหนี้เต็มไปหมด <laughs> กูยังมีมึงเอาบ้านเอารถจริงๆปกติอะเวลาแบบว่าช่วงปีใหม่เงี้ยอยากไปฮันนีมูนหรือไปเดทกับแฟนเราในอนาคตที่ไหน
ไปต่างจังหวัดอะแต่จริงๆไม่เคยไปกับแฟนไปกับพี่แพททุกปีเลย
เหรอโอ้น่าสงสารเนี่ยน่าสงสารเนี่ย
ปีนี้ก็ไปกับเพื่อนเหมือนกัน
เอากับเพื่อน โอ้สงสารเลยลูกเอ้ย
หรือปีนี้จะไปกับพี่แจ็คอะมิวอะแล้วเดี๋ยวนาไปกับพี่แพท
ได้ไหมอะคะว่างหรือเปล่ามีใครไปด้วยหรือยัง
แหมเดี๋ยวเธอก็ฮอตอีกช่วงนี้งานเยอะมากนะสองคนเลยนะบอกก่อนนะถ้าใครอยากติดตามนะครับผมนี่ของคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ดังมากเห็นบอกเป็นอะไร
อ๋อตอนนี้ไลฟ์วีเจที่มิโคไลฟ์อยู่ค่ะชื่อมิวค่ะ ID 102893496 ค่ะ
นี่เดี๋ยวขึ้นให้แล้วของหนูอะตอนนี้เห็นบอกงานตอนนี้แน่นเลยพอคนมาติดตามเยอะ ติดตามจากของดาราไอตีมาติดตามไอจีคุณอะ
แต่ถ้าอยากให้นาฟออกกับพี่แจ็คอีกก็อย่าลืมจิ้นเราสองคนนะคะ
ได้
แน่นอยู่ปะคะ
ไม่ปอบกันปอบน้องอะปอบน้องไม่แต่ต้องบอกว่าจริงๆถือว่าดีใจมากๆที่แบบคุณสองคนแบบให้เกียรติผมนะอ้วนหื่นบ้ากามอะไรเงี้ยจริงๆผม
ก็น่ารักดีออกพี่แจ็คน่ารักขนาดเนี้ยโอ้โหอย่าว่าพี่แจ็คสิได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอ้ย โอ้ย คัดได้ไหมเอากล้องออกไปที่ ไม่อยากถ่ายเลยสัตว์ กูไม่อยากทำงานแล้วเอาจริง
แล้วพี่อยากทำอะไรอ่ะ
มีอะไรให้ทำ
พี่ไม่ได้อยากทำแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยอยากทำอุ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ต้องหมอนรองนะคืนนี้ต้องหมอนรองนะ ป๊อกกันแล้ว
โอ้ยต้องอ้วนไม่ แม่โคหนูเป็นอะไรไป
นี่ เฮ้ย มึงออกไปก่อนนะ นอนเลยฮะ
อยากนอนแล้วนอนแล้ว
นอนพอไอ้เหี้ยนี่ขยันถ่ายเหลือเกิน มึงออกไปได้แล้วเดี๋ยวนอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยมึงก็ทีมงานก็นอนแยกห้องกันนะมานอนจริงไง
เราต้องปิดไฟเปล่าอ่ะ
ฮะ
น้องปิดไฟเปล่า
ชอบเปิดไฟหาไม่เจอ
อ๋อ
พิมพ์คอมเมนต์มาเยอะว่าอยากให้ไปนอนกับใครนะครับอันนี้คือการแสดงวงการบันเทิงแต่นอนจริง อันนี้อะไรนูน ยกขาแล้วเหรอยังไม่นอนเลยเนี่ยแฟนฉันในคืน EP ต่อไปจะนอนกับใครนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเยอะนะครับผมอันนี้จัดให้ FC แฟนคลับทุกคนแล้วในช่องแจ็คแฟนฉันว่าคุณนับ ให้มานอนคุณนับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็น้องมิวด้วย
น้องมิวด้วยอ่ะลาไปแล้วไปแล้วออกไปได้แล้วออกไปได้แล้วไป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 เอาเจอกันไปไปไป
เอ้า โอ้ย พี่จ๋า